สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ เนี่ยวันนี้ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆสำหรับชาวแคมป์นะฮะซึ่งอยากจะบอกว่า วันนี้ จุดกางเต็นท์ดอยอ่างขาง ม่อนสนของเราที่นี่ เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศตอนนี้สถานที่พร้อมแล้วนะครับ ที่จะเปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวนะฮะ ซึ่ง ทางอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกก็ได้ทำการเปิด ลานกางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ นะครับแต่มีมาตรการ ในการเข้า พื้นที่กางเต็นท์และพื้นที่ของอุทยาน ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลยนะครับที่แน่ๆก็ดีใจกับคนที่อยากจะมา กางเต็นท์พักแรมที่นี่นะครับซึ่งอยากจะบอกว่าตอนนี้สถานที่เตรียมไว้รองรับให้กับนักท่องเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มีมาตรการค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะฮะใครที่จะมากางเต็นท์ที่นี่จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้ทุกท่านได้ฟังกันในคลิปนี้เลยละกันนะครับโอเคเราหา location ดีๆมานั่งคุยกันดีกว่าครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมมาเรามาคุยกันต่อกันเรื่องมาตรการกันดีกว่าเนาะซึ่งอยากจะบอกว่า มาตรการปีนี้ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเยอะถึงขั้นแบบ ถ้าเตรียมตัวมาไม่ดีก็อาจจะไม่ได้เข้ามาพักหรือว่ามากางเต็นท์ในอุทยานได้เลยนะท่านผู้ชมก็ก่อนเดินทางนะครับหรือว่าก่อนที่จะเข้าพื้นที่ที่ไหนของอุทยานนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะที่แน่ๆก็คือนะฮะ ในคำสั่งและก็มาตรการของที่พักของอุทยานนะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้คือคำสั่งทั้งหมดไม่ได้มีหน้าเดียวนะท่านผู้ชมมันมีทั้งหมดอยู่หกหน้านะฮะซึ่งหลักๆนะครับที่ทาง มาตรการที่เขา แจ้งมาก็คือนะครับหนึ่งนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่ของอุทยานเพื่อจะมากางเต็นท์นะฮะนี่ครับพื้นที่กางเต็นท์พร้อมแล้วนะฮะเต็นท์โดมที่อยู่ฝั่งนู้นก็พร้อมแล้วแต่เต็นท์โดมห้องพักที่มีที่นี่กับตรงนี้จะต้องจองผ่าน อุทยานนะครับไม่ได้มาจองที่นี่นะครับต้องจองผ่านอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะฮะแล้วก็ ก่อนจะเข้าพื้นที่นะฮะจะต้องจอง ผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว ด้วยนะครับของอุทยานที่เขาสร้างขึ้นมาเนาะ นะฮะจะต้องจองผ่าน คิว คิว ด้วยนะครับโดยหลักๆนะฮะก่อนที่จะ เข้าพื้นที่อุทยานเนาะหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะฮะ แล้วก็พื้นที่ควบคุมสูงสุด ก็ ควบคุมสูงสุดก็จะมีอยู่ยี่สิบเก้าจังหวัดเนาะแล้วก็พื้นที่สีแดงอีกสามสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ เดี๋ยวนะใช่ไหม เพื่อความชัวร์ อีกใช่สามสิบเจ็ดจังหวัดนะฮะ ก็มีจังหวัดไหนบ้างนะฮะเดี๋ยว ก็ เข้าไปอ่านในเพจเช้านี้ที่อ่างขางเดี๋ยวผมจะ เอาลงเพจไว้ให้ดูใต้คลิปลิงก์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะทำเป็น รูปภาพไว้ให้ เข้ามาอ่านใน ในในในเพจแล้วกันนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจได้ด้วยแล้วก็ที่ ช่องได้ด้วยแต่ช่องเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านให้ฟังเลยเนาะ เมื่อกี้เราก็บอกว่ายี่สิบเจ็ดจังหวัดนะฮะ จะต้อง เอ่อ ได้รับการฉีดวัคซีนนะฮะครบตามเกณฑ์โดยที่ ให้ใช้หลักการฉีดที่ออกจากสถานพยาบาลเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีประกาศแนบท้ายของ จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับฉบับที่สามสิบเอ็ดลองไปเสิร์ชหาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ แล้วก็ สามจุดสอง นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม มาตรการควบคุมและป้องกันควบคุมโรคนะฮะ นะ ของโคโรนาสองพันสิบเก้าเนี่ยตามคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เข้าไปอ่านตรงนั้นอีกทีนึงนะฮะแล้วก็ สี่จุดหนึ่งจุดสี่ นักท่องเที่ยวจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนะครับของอุทยานล่วงหน้าก่อน ที่จะเข้ามาในพื้นที่นะครับแล้วก็จองผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว ของ อุทยานด้วยนะครับ แล้วก็ข้อ หนึ่งจุดห้า นะครับโอ้เยอะมากนักท่องเที่ยวจะต้องลงแอปพลิเคชัน ซี เอ็ม ชนะของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะฮะถ้ามาจากพื้นที่เสี่ยงนะฮะ ควบคุมสูงสุด นะฮะยี่สิบเก้าจังหวัดแล้วก็พื้นที่ควบคุม นะฮะ สีแดงเนาะอีกสามสิบเจ็ดจังหวัดจะต้อง ลงทะเบียนใน ซี เอ็ม ชนะด้วยนะครับแล้วก็ข้อ หนึ่งจุดหก นะฮะนักท่องเที่ยวต้องปฏิบัติตามข้อหนึ่งและข้อสองตามเอกสารนะ ต้องแสดงต่อเจ้าหน้าที่อุทยาน แห่งชาติดอยผ้าห่มปก เพื่อตรวจสอบข้อมูล ข้อมูลมีอะไรบ้างดังนี้ ถ้าเป็นชาวไทยก็จะต้องมีสำจะต้องมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ หรือว่าใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ หรือว่าเอกสารอะไรที่ทางราชการออกให้ก็ได้นะฮะ แล้วก็สำหรับชาวต่างชาติก็จะเป็นพาสปอร์ต แล้วก็เอกสารทางราชการออกออกให้เนาะ แล้วก็ แสดงต่อเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ย่อยออกมาอีกก็คือ แสดงเอกสารกรณีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะเออไม่ใช่เดินทางเข้าจังหวัดเชียงใหม่ โดยเครื่องบินโดยสารนะครับ ก็คือเอกสารชมหนึ่งนะฮะ ก่อนเดินทางโหลด จากเว็บไซต์จากในเน็ตมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอกสารแบบชมสองกรณีนักท่องเที่ยวที่เดินทางโดยรถยนต์โดยสาร หรือรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ก็ต้องใช้เอกสารชมสองเนาะ แล้วก็ย่อยออกมาอีกนะฮะข้อห้าก็คือแสดงเอกสารชมสามสำหรับ กรณีผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะฮะเพื่อดำเนิน มาตรการประเมินอาการและซักประวัตินะฮะตามระบบสาธารณสุขนะครับ โดยข้อหกก็คือย่อยออกมาอีกก็คือแสดงหลักฐาน อื่นๆที่มีประกอบด้วยนะครับ อย่างเช่นนะฮะ อะไรบ้างนะครับ ก็คือหนึ่ง ผลการตรวจ รับรอง นะฮะ ของ Antigen Test หรือว่า เอ ที เค นะครับ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยที่ เป็นใบรับรองจากสถานพยาบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าตรวจเองแล้วก็เอามายื่นต่อเจ้าพนักงานที่นี่ได้เลยไม่ใช่นะฮะ ต้องตรวจในสถานพยาบาลเท่านั้นนะครับสำหรับ ตัวตรวจแบบ Antigen Test นะครับ หรือ จะใช้ หลักฐานนะฮะ ผลการรับรองว่าไม่ติดเชื้อด้วยระบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ ก็คือระบบ ตรวจคัดกรองปกติช่วงนี้เลยนะครับ ซึ่ง ต้องใช้มาตรการ นี้เลยนะครับ เยอะมากนะ นี่หน้าที่หน้าแรกนะฮะ หน้าที่สองก็คือ กรณีผู้ป่วยนะฮะ นี่อันนี้สำคัญก็คือกรณีที่เคยป่วยแล้วนะครับ หลังจากป่วยรักษาหายเรียบร้อยแล้ว ก็ ภายในสามเดือนนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวได้ โดยที่มีใบรับรองจากสถานพยา สถานพยาบาลนะครับ ไม่เกินสามเดือนนะฮะ ก็สามารถเอาใบนะมายื่นได้ ก็สามารถเข้ามากางเต็นท์และใช้บริการพื้นที่ได้เลยนะครับ หากนะครับ นะมีข้อห้ามอีกละ ทั้งนี้หากผลการตรวจอุณหภูมิร่างกายนะครับ ก่อนเข้าพื้นที่เนี่ยเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับ จะไม่อนุญาตให้เข้าอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะท่านผู้ชม เนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เดินทาง ไม่เข้าอุทยานลานกางเต็นท์ตรงนี้จุดชมวิวตรงนี้หรือว่าอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกจุดกางเต็นท์กิวลมใช้มาตรการเดียวกันหมดเลยนะฮะ ก็ เตรียมตัวมาให้ดีเตรียมตัวมาให้พร้อมเนาะคลิปนี้คุยกันยาวนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำอีกคลิปหนึ่งแนะนำว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงมีเอกสารอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้อีกคลิปหนึ่งเนาะต่อจากคลิปนี้แหละก็รอชมกันได้เลยนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวก่อนออกเดินทางก่อนเข้าอุทยานแห่งชาติมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้คลิปหนึ่งคลิปนี้เรามา เพิ่มความตื่นเต้นแล้วก็ แสดงความยินดีกับคนที่อยากจะมาเที่ยวแล้วก็อยากจะมากางเต็นท์จุดจุดนี้นะครับก็เตรียมตัวมาให้พร้อมแล้วกันนะครับแล้วก็จะมี ข้อย่อยมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะต้องเข้าอุทยานจะต้องลงทะเบียนผ่านสิไทยชนะให้เรียบร้อยแล้วก็หรือไม่ก็มาลงทะเบียนตรงจุดลงทะเบียนก็ได้นะครับมาเราคุยไปด้วยแล้วก็ชมบรรยากาศฝั่งนู้นไปด้วยเลยแล้วกันเนาะซึ่ง เต็นท์โดมของเราก็พร้อมแล้วให้บริการนะครับแต่ไม่ได้มาที่นี่แล้วก็มาสามารถพักได้เลยนะฮะต้องจองผ่าน ระบบเว็บไซต์ของอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกก่อนนะฮะแล้วถึงจะ มาใช้บริการเต็นท์โดมของเราที่นี่ได้นะครับนะก็ เอาเป็นว่าก่อนออกเดินทางหรือว่าถ้าอยากจะมาพักแบบที่พักของอุทยานตรงนี้ กรุณาจองให้เรียบร้อยก่อนถึงจะเข้าได้นะครับ แล้ว กฎเกณฑ์มาตรการอะไรอื่นๆก็ก็จะมีหลักๆก็คือสวมแมสตลอดนะฮะใช้มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ เนาะก็เว้นระยะห่างนั่นแหละครับท่านผู้ชม แล้วก็ สวมแมสตลอดเวลานะครับเว้นระยะห่างเนาะ แล้วก็ สังเกต อาการและตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเป็นระยะนะครับตามสถานที่ที่จัดไว้ให้เนาะเขาก็จะมีจุดวัดอุณหภูมิให้นะครับ เข้าอุทยานตั้งแต่มีโควิดมานี่เรื่องเยอะมาก หลายๆคนก็อาจจะดูว่าโอ้โหมันวุ่นวายเหลือเกินทำไมกฎเกณฑ์มันเยอะมากเนาะมันก็เพื่อความปลอดภัยสำหรับคนที่มาพักที่นี่แล้วก็ความปลอดภัยของตัวเราเองนั่นแหละครับเนาะ มันเขาเรียกว่า ต้องดูแลทั้งตัวเองแล้วก็ดูแลทั้ง ส่วนรวมด้วยนะครับเนี่ยคลิปนี้ตอนนี้ผมพูดค่อนข้างที่จะยาวเลยนะ สุดยอดมากๆมาอ่านต่อครับอ่านต่อ แล้วก็จะต้องตรวจหาเชื้อ ไวรัสเนาะเมื่อเดินทางเข้าพื้นที่เสี่ยงหรือมือเมื่อมีอาการเนาะกลับไปก็ควรที่จะ ตรวจให้เรียบร้อยอย่างสมมติว่าได้ข่าวว่าตรงนี้มีคนเสี่ยงมาหรือว่ามีคนติดเชื้อที่นี่ ท่านก็รอฟังข่าวด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ออกจาก บ้านพักก็คือหมายถึงว่าบริเวณโซนที่พักเนี่ยเท่าที่จำเป็นเท่านั้นถ้าไม่จำเป็นก็อยู่แต่ในเต็นท์ของตัวเองประมาณนี้นะครับ อยู่แต่ในเต็นท์อยู่แต่ในห้องพักของตัวเองเนาะแล้วก็เว้นระยะห่างนะล้างมือบ่อยๆเนาะหน้ากากอนามัยตลอด กลุ่มเสี่ยงนะครับกลุ่มเสี่ยงหลีกเลี่ยงเขาบอกว่าไม่แนะนำให้มา พักค้างแรม ที่นี่ช่วงนี้นะครับ อันนี้คือมาตรการแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ข้อย่อยขึ้นมานะครับ เนี่ยแป๊บนึงฮะ ขออนุญาตเปิดแป๊บนึงนี่หน้าสุดท้ายละหน้าสุดท้าย ของกฎระเบียบของการเข้าพักพื้นที่อุทยานก็คือ นะฮะ กิจกรรมต่างๆนะครับ ข้อห้ามเยอะเนาะห้ามจัดงานเลี้ยงสังสรรค์นะฮะดนตรีห้ามดนตรีเด็ดขาดเลยนะฮะ ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะฮะในการเข้ามาใช้พื้นที่ส่วนรวมนะครับ แล้วก็ห้ามนำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้ามาในพื้นที่อุทยานทุกชนิดเลยนะครับ แล้วก็ห้ามนำสัตว์เลี้ยงนะครับ เจ้าหน้าที่เน้นที่นี่เขาบอกว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาพื้นที่อุทยาน เด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็ ภาชนะที่เป็นพลาสติกนะครับ โฟมนะครับห้ามมาเข้ามาในอุทยานนะครับ อันนี้คือ ข้อห้ามหลักๆเนาะห้ามบินโดรนตอนนี้ผมก็อดบินตรงนี้แล้วถ้าผมไม่ได้รับอนุญาตนะอดบินเลยท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็ให้ปฏิบัติตาม นะฮะคำสั่งอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ ข้อต่อไปคร่าวๆ ก็จะมี อ๋อการพักแรม ในพื้นที่อุทยานนะครับ มีข้อย่อยออกมาอีกนะครับ มีอีกหนึ่งใบผมนึกว่าหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ผมก็อ่านมานิดนึงแล้วแหละแต่ว่า ยังไม่ได้อ่านครบ ทุก ทุกอะไรนะเขาเรียกว่า ทุกประโยชน์เพราะว่าดีใจ รีบที่จะมา ถ่ายทำแล้วก็กระจายข่าวให้ทุกท่านได้ชมเนาะ ว่าจุดกางเต็นท์ที่เนี่ยมันเปิดให้บริการละเดี๋ยวผมขอเตรียมข้อสุดท้าย เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เตรียมตัวกันอีกนิดนึงละกันนะครับ อ่ะโอเคครับกับอีกหนึ่งหัวข้อหลักๆปิดท้ายคลิปของเราวันนี้ก็คือนะครับการ ประกอบอาหารนะครับประเภทเขาเน้นเลยนะครับประเภทปิ้งย่าง นะฮะ บริเวณที่พักและที่กางเต็นท์นะฮะ ห้ามเลยนะครับห้ามประกอบก็คือใครที่จะมากางเต็นท์แล้วก็เตรียมเขาเรียกว่า ปิ้งย่างหมูกระทะในพื้นที่นี่ หมดสิทธิ์แล้วนะฮะเขาบอกว่าห้าม ประกอบยกเว้นมีข้อยกเว้นก็คือ สามารถทำได้ก็คือต้มชา กาแฟและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้นนะฮะแต่ถ้ามีความประสงค์อยากจะ ทำอาหารประเภทปิ้งย่างหรือว่าอยากจะทำอาหาร ให้ไปใช้พื้นที่ ของพื้นที่ของอุทยานที่จัดเตรียมไว้เท่านั้นนะฮะไม่สามารถมานั่งทำตรงหน้าเต็นท์ของตัวเองหรือว่าตรงบริเวณสถานที่รอบๆที่พักที่ตัวเองพักเนี่ยทำไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหข้อนี้อาจจะเคืองใจหลายๆคนนะแต่ ผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะออกมาแนวไหนอีกเนาะมันคำสั่งก็คือคำสั่ง ก็คือใครที่จะมา กางเต็นท์ที่นี่ใครที่จะมา พักแรมที่นี่ก็ เตรียมอาหารประเภทต้มมาอย่างเดียวนะ <laughs> ต้มได้ก็คือกาแฟต้มได้ ชาต้มได้นะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มได้ได้แค่นี้เองนะท่านผู้ชมถ้าจะทำอาหารนะฮะก็ต้องไปยังสถานที่ที่ทางอุทยานเขาจัดไว้ให้เท่านั้นนะครับเตรียมตัวมาให้ดีเตรียมตัวมาให้พร้อมแล้วฮะ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะฮะ ของจุดกางเต็นท์ดอยอ่างขางลานชมวิวม่อนสนตรงนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็วันนี้ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับวันนี้ก็ เขาเรียกว่าเป็นอีกมิติใหม่หนึ่งของการมากางเต็นท์ของดอยอ่างขางนะครับซึ่งอยากจะบอกว่า มันค่อนข้างที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าไงค่อนข้างที่จะมีมาตรการมีกฎระเบียบที่จะใช้พื้นที่เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนะฮะเราก็ต้องปรับตัวหานะฮะส่วนใครที่ คอมเมนต์มาว่าแล้วร้านค้าที่จะ ขายหมูกระทะปิ้งย่างส่งเข้ามาในนี้ล่ะก็ทำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับจะทำได้ก็คือจุดที่เขาเปิดเป็นร้านให้แล้วก็นั่งทานที่ร้านเท่านั้นนะฮะจะไม่มีบริการมาส่งถึงหน้าเต็นท์แล้วนะฮะจะไม่มีบริการ ส่ง Delivery เหมือนทุกทีทุกครั้งที่มาใช้บริการที่นี่แล้วนะครับใครอยากกินปิ้งย่างก็นั่งทานตรงบริเวณ ที่เขาตั้งร้านหรือว่าที่เขาทำไว้เท่านั้นส่วนใครที่ อยากจะได้บรรยากาศนะฮะ เดี๋ยวรอหมู่บ้านเปิดจริงๆโควิดดีจริงๆนะครับค่อยมาเที่ยวกันแบบจริงๆจังๆดีกว่าเนื่องจากว่า อีกหน่อยดอยอ่างขางก็จะเปิดเป็นโฮมสเตย์แล้วมีโฮมสเตย์แน่นอนนะฮะมีที่พักให้แน่นอนแล้วก็เราไปซึมซับบรรยากาศตรงโฮมสเตย์กันดีกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือ เราจะไปนั่งทานอาหารชิลๆกันในหมู่บ้านอย่างนั้นก็ได้นะฮะเดี๋ยวก็จะมีรูปแบบหลายๆรูปแบบมาให้ทุกท่านได้สัมผัสบรรยากาศดอยอ่างขางในอีกรูปแบบหนึ่งแน่นอน แล้วก็รับรองว่ามาแล้วประทับใจแน่นอนจะไม่มีการชาร์จนักท่องเที่ยวจะไม่มีการ เอาเปรียบนักท่องเที่ยวแน่นอนเพราะว่า เราจะดูแล นักท่องเที่ยวแบบญาติมิตรแบบเพื่อนแบบคนรู้จักเรามาสนิทชิดเชื้อกันฮะเราจะไม่ทำให้การท่องเที่ยวดูแล้วมันดู โอเวอร์หรือว่ามันดูแบบ ไม่ค่อยเวอร์เออไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะเอาแบบนั้นดีกว่านะครับสำหรับ โฮมสเตย์ที่พักร้านอาหารมีให้ท่านแน่นอนแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ซึ่งตอนนี้ บนดอยอ่างขางยังมีผู้ติดเชื้อโควิดนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะก็ เอาเป็นว่า คลิปนี้ไม่เห็นหน้าฟังแต่เสียงชมแต่บรรยากาศ แล้วก็เตรียมตัวก่อนออกเดินทางนะครับ เตรียมตัวก่อนที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ถือเอาฤกษ์เอาชัยนะครับสำหรับ การมากางเต็นท์ในรูปแบบใหม่รูปแบบ New Normal นะครับสำหรับ พื้นที่กางเต็นท์ที่นี่นะครับ เตรียมตัวมาให้ดีเตรียมตัวมาให้พร้อม เอกสารต้องพร้อมเนาะใครไม่พร้อมก็เข้าพื้นที่ไม่ได้ แค่นั้นเองนะครับสำหรับใครที่มาแวะถ่ายรูป ก็ต้องลงทะเบียน ตรงจุดลงทะเบียนให้เรียบร้อย หรือว่าสแกน ไทยชนะให้เรียบร้อยก่อนเข้าพื้นที่เหมือนเดิมนะฮะเหมือนทุกทีที่เราเข้าไม่ว่าจะเข้าห้างหรือว่าตามสถานที่ต่างๆที่ ที่เราจะต้องเข้าไปเนาะก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเนาะ วันนี้มีสาระด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวก่อนออกเดินทางด้วย สรุปสรุปสรุปหลักๆก็คือนะฮะสรุปตอนท้ายนี่เลยแล้วกัน ก่อนเข้ามาในพื้นที่จุดกางเต็นท์จุดนี้ ทุกท่านจะต้อง อลงทะเบียนจองใน เว็บไซต์ หรือว่าในแอปพลิเคชัน คิว คิว ของอุทยานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สอง จองเสร็จ ก่อนเข้าพื้นที่อุทยานภายในเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ท่านจะต้องมีผลตรวจ เอ ที เค นะครับ หรือ ผลตรวจ สวอบที่แบบมาตรฐานอะ เอาแบบไหนแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ผลตรวจของ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะฮะ หรือว่า เอ ที เค เอาแบบไหนแบบหนึ่งก็ได้ แล้วก็จะต้องฉีดวัคซีนครบ ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ครบหรือว่ามีหนึ่งเข็มแล้วนะฮะฉีดไปเข็มหนึ่งแต่อีกเข็มหนึ่งยังไม่ได้ฉีด อันนั้นก็มาได้อยู่ แต่ต้องมีผลตรวจ สวอปมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตรวจเอง หรือว่าจะเป็นแบบ ตรวจจากสถานสถานพยาบาล แต่ผมว่า ถ้าทางที่ดีที่สุดให้ท่านไปตรวจที่สถาน พยาบาล แล้วก็มีใบรับรองผลการตรวจนะฮะสถานีอนามัยใกล้บ้านท่านก็ได้ ไม่ต้องมองข้ามนะฮะอนามัยใกล้บ้านของท่านก็สามารถที่จะออกใบรับรองให้ท่านได้นะฮะไม่ท่านไม่ต้องไปสถานที่ที่แบบ คนเยอะๆก็ได้นะครับ ไปอนามัยเนี่ยฮะรพสตนั่นแหละ นี่แหละใกล้สุดละท่านสามารถไปได้แล้วก็ใช้บริการที่นั่นได้เหมือนกันนะฮะ มีสองอันแล้วก็ ก่อนเข้าจังหวัดเชียงใหม่ก็โหลดแบบฟอร์มมาให้เรียบร้อย ถ้ามารถยนต์ก็แบบชมสองมาทางเครื่องบินก็ชมหนึ่งนะฮะถ้า คนที่มาจากพื้นที่สีแดงเข้มและสีแดง เฉยๆนะฮะก็แบบชมสามหาโหลดได้จากในเว็บไซต์นะครับ ส่วนเว็บไซต์อะไรก็มันหาไม่ยากนะฮะตอนนี้แค่พิมพ์ไปว่าแบบชมหนึ่งชมสองชมสามมันก็ขึ้นมาให้เราได้โหลดแล้วนะฮะ ก็เตรียมตัวก่อนออกเดินทางมาให้ดีแล้วกันเนาะก็มีเอกสารครบ ทุกอย่างก็สามารถที่จะเดินทางมากางเต็นท์แล้วก็มาพักแรมที่นี่ได้แล้วนะครับผมโอเคฝอยซะยาวเลยคลิปนี้ยาวอีกแล้ว ได้ยินแต่เสียงเห็นแต่ภาพแล้วก็บรรยากาศเท่านั้นเนาะ <laughs> ไม่เห็น แอดมินดีกว่านะครับเพราะว่า <laughs> หน้าตาก็งั้นๆเนาะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้าเกี่ยวกับ เตรียมตัวก่อนออกเดินทางนะฮะว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็เตรียมตัว ก่อนเข้าอุทยานเราต้องทำยังไงบ้างรอติดตามรับชมได้ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้มากระจายข่าวแค่นี้ก่อนนะครับดีใจกับสำหรับ คนที่ อยากจะมาพักผ่อนอยากจะมากางเต็นท์ที่นี่ก็เตรียมตัวมาให้ดีเตรียมตัวมาให้พร้อมนะครับอ๋อสำหรับคนในพื้นที่ ผมยังไม่มีข้อมูลเหมือนกันแต่เขาบอกว่าสำหรับคนในพื้นที่อย่างอำเภอฝางเนาะ เอ่อภายในจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันเนี่ยก็จะต้องมีผลการตรวจ เอ ที เค เบื้องต้นก่อนนะครับตรวจสถานีอนามัยใกล้บ้านท่านตอนนี้แอปเป๋าตังสามารถ ไปขอเบิกชุด เอ ที เค นะฮะจากสถานีอนามัยใกล้บ้านท่านได้แล้วนะครับผมใคร ยังไม่รู้หรือว่ายังไม่ทราบข่าวก็ไปติดต่อสถานีอนามัยใกล้ท่านเอ้ยไม่ใช่ใกล้บ้านท่านได้นะครับถ้า อยากจะใช้บริการ ชุดตรวจ เอ ที เค นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะ แต่อาจจะมีค่าตรวจให้ค่าใบรับรอง <laughs> นิดๆหน่อยๆ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้ารอชมมีอะไรเด็ดๆแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อน แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ